สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมเครซี่นะฮะ ก็ห่างหายกันไปจาก การรีวิวค่อนข้างนานนะครับ โอเค วันนี้ ผมมารีวิวมังงะที่ออกมาได้นานแล้วนะครับ ประมาณเดือนสองเดือนแล้วนะครับ ก็ หลายๆคนอาจจะรีวิวเห็นช่องอื่นรีวิวไปแล้ว หรืออาจจะอ่านมาแล้ว แต่ผมขอมารีวิวหลังจากอ่านเล่มหนึ่งและเล่มสองไปนะครับ ซึ่งตอนที่ผมกะว่าจะทำคลิป รีวิวเล่มหนึ่งเนี่ย ผมคิดว่าเนื้อหามันยังค่อนข้างน้อย ผมเลยรอเล่มสองออกเพื่อจะ ขยายเนื้อเรื่อง ให้ให้ผมสามารถ ดูเนื้อเรื่องดูพฤติกรรมตัวละครให้มันมากกว่านี้ได้ครับ โอเค จะไม่สปอยนะครับ แต่จะมาอธิบายความรู้สึกหลังที่อ่ะหลังจากที่อ่านมาสองเล่มแล้วนะ โอเคมาดูรูปเล่มก่อนนะครับ เอ่อชื่อของอาจารย์ที่แต่งคือมาโคโตะคุโดนะครับ มาโคโตะคุ ผม ค่อนข้างชอบลายเส้นของอาจารย์มากครับ โดยเฉพาะการที่เขาใส่เขาเรียกอะไร detail ในตัวตัวละครต่างๆ โดยเฉพาะเนี่ย เฉพาะผมนะครับ การแต่งตัวนะครับ ค่อนข้างชอบแต่พล็อตเรื่องมันอาจจะดูธรรมดาธรรมดานะ แต่ผมว่า มันก็คือแนวความรักโรแมนติกนั่นแหละนะครับ มันก็คือช่วงนี้สังเกตดูว่ามันคือจะมีแนวแนวคล้ายๆแบบนี้เป็นแนวความรักในบริษัทค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามันจะเริ่มต่างจากแนวความรักที่ในรั้วโรงเรียนนะฮะเพราะจะดูโตขึ้นมาหน่อยเลยแบบว่า ข้อกังขามันเลยแบบ ค่อนข้างเพิ่มขึ้นนะครับ มาเปรียบเทียบกับสองไอ้เรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้ออกมาพร้อมกันเลยสองเรื่องนี้ออกมาพร้อมกันเลยนะครับ ถามว่าบริษัทนี้มีความรักกับเรื่องนี้ผมสนใจเรื่องไหนมากกว่ากันนะถ้าถ้าให้เลือกผมจะสนใจเรื่องนี้นะ เพราะว่า เรื่องนี้เขาถือว่าเขาเป็นแฟนกันแล้วแล้วมัน mission complete แล้วอ่ะเหลือแต่แค่ว่า เขามันจะให้เราเห็นว่าเวลาพระเอกกับนางเอกอ่ะใช้ชีวิตกันอยู่ในบริษัทเดียวกันเขาจะทำตัวกันยังไง ที่มันสนุกก็มีอยู่แค่นี้ครับเรื่องนี้แต่ผมว่าสำหรับเรื่องนี้ มีความน่าสนใจนะครับ ตรงที่ว่า เราจะต้องเอาใจช่วยว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยเขาจะ มี มีอะไร something หรือเปล่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมให้ดูรอบรอบนะ จะทำโดยสำนักพิมพ์ zenshu นะครับ ช่วงนี้ zenshu เริ่มมาครับ แบบว่า เขาเรียกอะไรอะ แนวโรแมนติกแนวที่น่าสนใจมาค่อนข้างเยอะนะแต่ตอนเนี้ยณที่ตอนเนี้ยผมถ่ายอยู่ตอนเนี้ยคือสยามแม่ง แอล ซี ค่อนข้างเยอะแล้วมีเรื่องที่ผมผมสนใจมาก่อนหน้านี้เยอะมากครับ ก็ ที่ออกมาใหม่ๆผมสนใจ ที่สุดเลยนะจะเป็น เรื่องอะไรนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ตรงนี้นะ ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้ แต่เรื่องนั้นนะผมบอกไว้มันค่อนข้างสนุกนะ มันค่อนข้างน่าสนใจดีนะครับ โอเค ก็เนี่ยฮะเล่มหนึ่งก็จะกล่าวถึงรุ่นพี่นะครับ ที่ทำงานนะครับ กับรุ่นน้องที่เป็นผู้ชายพระเอกนั่นแหละ นะครับผมก็ เนี่ยฮะเนี่ย ลายเส้นแกเริ่มค่อนข้างมีสไตล์นะ มีมีความเป็นตัวเองสูงนะครับ ก็คือรุ่นพี่เขาจะมีนิสัยที่แบบ เอาจริงเอาจังแต่อีกแต่ แบบเขาเรียกอะไรจิต ลึกๆแล้วอ่ะเขาอยากจะสนิทกับรุ่นน้องคนนี้มากนะ อยากสนิทมากครับ คือแบบว่าอยากจะช่วยรุ่นน้องทำความสำเร็จก็ มีความเป็นผู้นำอะฮะ ค่อนข้างน่ารักเวลารุ่นพี่เขาเขินอะผมชอบมากเลยจริงๆสนุกมากครับเรื่องนี้ติดตามได้เลยอ่ะมาดูเล่มสองนะเล่มสองโอ้โหผมชอบ รุ่นพี่โคตรน่ารักเลยนะฮะเล่มสอง นะครับตอนเล่มสองนี้รุ่นพี่จะ เริ่มลุกขึ้นมาแล้วนะฮะเริ่มลุกแบบว่าโดยที่ไม่รู้ตัวนะประมาณนั้นนะครับผมไม่อยากจะ อะไรมากก็จะมีเห็น ออกไปข้างนอกบ้างครับที่คราวนี้เราจะไม่เห็น อยู่แค่ในบริษัทแล้วมันก็จะใครเอ่อเปิดโลกขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะฮะ ว่าพระเอกกับนางเอกเวลาอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาจะทำตัวกันยังไงนะครับ โอเคนะฮะ ประมาณนี้ก็สองเล่มก็ราคาเล่มละเก้าสิบบาทนะครับ แต่ผมว่าคุณภาพดีนะเพราะว่า เอ่อปกเนี่ยมันเป็นปกแบบด้านนะครับ ปกเป็นปกแบบด้านแล้วกระดาษเนี่ยคือกระดาษดีเลยนะครับ กระดาษนี้เป็นหนังสือเอ่อถนอมสายตาด้วยนะเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นโรแมนติกจ๋าๆเลยนะเรื่องนี้นะครับโอเค ก็ คลิปนี้ผมผมไม่ค่อยได้ทำคลิปมานานแล้วเพราะว่าช่วงนี้เรียนออนไลน์แล้วแบบว่า ผมไม่พอผมมีการบ้านเยอะๆแล้วมันไม่ค่อยมีกระจิตกระใจจะจะถ่ายคลิปสักเท่าไหร่แล้วก็ ช่วงนี้มัน มัน มันหนักมากครับโควิดนะครับเลยไม่ได้ออกไปซื้อหนังสือแล้วจะสั่งผมก็ขี้เกียจสั่งนะเพราะเพราะว่าบางทีมันต้องรอไงผม แล้วมันเสียค่าส่งแล้วถ้าผมเทียบนะ ผมก็อยากจะหาจังหวะออกไปซื้อเองเหมือนกันเพราะว่าบางเรื่องมันหาซื้อได้ในร้านหนังสือแถวบ้านไงก็เลยแบบว่าที่ผมจะสั่งออนไลน์ก็ต่อเมื่อมันหายากและไม่มีแถวบ้านเท่านั้นนะฮะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วมาถ่ายตอนตีหนึ่งห้าสิบสามเนี่ย นะครับเกือบเกือบตีสองแล้วโอเคฮะ ประมาณนี้เลยฮะก็ถ้าใครสนใจไปติดตามสองเรื่องนี้ได้เอ๊ะสองเรื่องนี้ได้นะกับสองเรื่องไออีกเรื่องนึงก็แนะนำนะเรื่องนี้ก็สนุกดีนะครับ เรื่องนี้มันก็กระหนุ่งกระหนิงกันดีนะผมผมก็ดูแต่แค่ว่าผมสนใจเรื่องรุ่นพี่มากกว่านะโอเคครับผมประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ See you again next time ครับผม